สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد على تصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสลามะเราะห์มะห์นะครับได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ศรัทธา ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ทางเสียง วิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่าน นะครับ สำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้นั้นได้มีโอกาสกลับมารับใช้ท่านพี่น้องได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของ หลักศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องราวของเตาฮีดอะกีดะห์นะครับที่ ถือได้ว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตความเป็นมุสลิมของเราเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ได้พูดคุยกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของชิริกนะครับชิริกซึ่งถือได้ว่าเป็นตัว ทำลายเตาฮีดนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับเตาฮีดของเราเลย นะครับถ้าวันนี้เรามีเตาฮีดที่แข็งแรงชิริก ก็จะไม่เกิดขึ้นในบ้านของเราในตัวของเราในใจของเรา แต่ถ้าวันนี้ชิริกของเราค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเหมือนเมฆฝนที่มันเริ่มก่อตัวนะครับที่ขอบฟ้าแล้วมันก็ค่อยๆรวมตัวกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ มันกลายเป็นก้อนเมฆดำทะมึน นะครับที่ จะส่งผลกับอีหม่านของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ไอ้มลพิษต่างๆเหล่านี้นะครับมลพิษทางด้านอะกีดะห์ของเราเนี่ย <coughs> มาทำให้เราเนี่ย นะครับสูญเสียอีหม่านอันบริสุทธิ์สูญเสียอีหม่านที่ ดีงามของเราไป นะครับครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นชิริกประเภทหนึ่งนะครับเป็นประเภทหนึ่งของบาปใหญ่แล้วก็ถือได้ว่า บางครั้งเนี่ยชิริกมี บางครั้งเนี่ยเรื่องของเวทมนต์คาถาพูดง่ายๆส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์เนี่ยมี นะครับมีระดับที่มากสูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงเรื่องของชิริกเลยก็ว่าได้ นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรูปแบบนะครับบางพฤติกรรมหรือบางการกระทำนะครับที่ อาจจะ ท่านพี่น้องอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์นะมันไม่ได้มีการอ่านไม่ได้มีการเป่าไม่ได้มีการใช้พิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นแต่ท่านรอซูลก็บอกว่ามันเป็นประเภทหนึ่งของยิบก็คือเรื่องราวของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์อีกเหมือนกันนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่าหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอัลอียาฟะห์อียาฟะห์เนี่ยนะครับเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นพิธีการนะครับเป็นพิธีกรรมเป็นสิ่งที่เป็นประเพณีนะครับของคนในสมัยญาฮิลียะห์จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดินไปดูนกนะครับเดินหาจนกว่าจะเจอนกแล้วดูซิว่า นกอันนั้นเป็นนกอะไรนะครับชื่ออะไร เป็นลางดีหรือลางร้ายนะครับดูชื่อของมันก่อน แล้วก็ดูเสียงร้องของมันแล้วก็ดูลักษณะการบินของมันหลังจากที่ตวาดหรือว่าส่งเสียงให้มันบินหนีไปเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็ถือได้ว่าเป็น เซฮ์อีกประเภทหนึ่งทำไมท่านพี่น้องอาจจะงงมันจะเป็นเซฮ์ได้ยังไงแค่ไปเชื่อโชคลางของนกท่านพี่น้องครับเนื่องจากว่าเซฮ์นั้นมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่ามีผลกับความรู้สึกนึกคิดของคนเรานะครับในภาพรวมเนี่ย ความเชื่อลักษณะแบบนี้ก็มีผลกับตัวเราในเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในใจเราความตั้งใจของเราของเหมือนกันครั้งที่แล้วได้อธิบายคร่าวๆไปว่าเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ย การที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย บางทีไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะมีผลบั่นทอนนะครับความมั่นใจที่มีอยู่ในตัวเราก็ได้ นะครับเช่นครั้งก่อนยกตัวอย่างไปให้เห็นภาพนะครับสำหรับสังคมประเทศไทยเรานะวันนี้ตั้งใจจะไปทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับชีวิตเรามากเลย ตั้งใจเตรียมตัวอย่างดีนะครับจะออกจากบ้านโดนจิ้งจกทักนะเปิดประตูออกไปจิ้งจกจุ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  นะร้อง ในความเชื่อของสังคมไทยเราก็คือเอ๊ะเสียงจิ้งจกเนี่ยเป็นเสียงลางนะครับเพราะอะไรจิ้งจกยังทักเลยเหมือนจิ้งจกกำลังจะบอกเราเฮ้ยอย่าไปเลยไปแล้วมันไม่ดีนะไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่จะทำนะไปแล้วมันไม่รอด นะครับนี่คือความเชื่อที่เกิดขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วจิ้งจกมันร้องมันอยู่ที่ไหนมันก็ร้องเราอยู่ในบ้านมันก็ร้องเราอยู่นอกบ้านมันก็ร้องเราไม่ได้อยู่ในบ้านมันก็ร้องมันร้องตามธรรมชาติของมัน หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของแมวดำนะครับหมาดำสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสี ดำๆวิ่งตัด ผ่านหน้ารถนะครับท่านพี่น้องครับจริงๆไอ้แมวดำวิ่งตัดผ่านหน้ารถเนี่ย มันไม่ได้มีผลอะไรหรอกฮะ ท่านถ้ามันจะมีผลจริงๆก็คือไอ้แมวที่ตะกายขึ้นไปอยู่บนหลังคารถเนี่ยท่านพี่น้องเคยไหมจอดรถไว้กลางคืนนี่ นะครับ มีแต่รอยเท้าแมวเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ฝากระโปรงท้ายตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ายันฝากระโปรงหลังกระจกนี่มีแต่รอยแมวตะกายเต็มไปหมด อันเนี้ย รอยแมวจริงๆแล้วไม่เรียกด้วยแมวดำแมวขาวแมวสีอะไรก็แล้วแต่แมวรอยเท้าแมวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของแมวฮะ จอดรถอยู่3คันมันก็ตะกายทั้ง3คันนั่นแหละทั้งที่ทางข้างล่างก็มีให้มันเดินนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ลักษณะแบบนี้ นะท่านพี่น้องอย่าไปสนใจมัน มันไม่ได้มีผลอะไรกับเรา นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าท่านพี่น้องออกไปแล้วโชคร้ายเนี่ย นะครับท่านพี่น้องออกไปแล้วจะโชคร้ายเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้ท่านพี่น้องโชคร้ายหรือท่านพี่น้องออกไปแล้วโชคดีนะออกไปแล้วได้ริสกีกลับมาออกไปแล้วไปเจอสิ่งแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตของตัวเองนะลูกหลานอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสิ่งที่ดีงามกับชีวิตของตัวเองอันนั้นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ นะครับ ถ้าท่านพี่น้องจะบอกว่าออกไปแล้วโชคร้ายเนี่ยท่านพี่น้องคิดว่าคนที่เขาอยู่กลางทะเลทรายจะได้เจอแมวไหม เกือบจะไม่ได้เจอนะแมวมันก็อาศัยอยู่ตามเมืองอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำไมคนที่อยู่กลางทะเลทรายถึงโชคร้ายอ้าวเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวไอ้นั่นเป็นไอ้นี่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องราวของสัตว์นะครับที่เราจะไปบอกว่ามันจะมีคำอธิบายมันจะมีผลกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ต่างหากที่มีผลกับอีหม่านของเรา มันทำให้อีหม่านของเราค่อยๆอ่อนลง ทำให้เรื่องของชิริกทำให้เรื่องความที่เรา เรื่องความไม่การที่เราไม่มั่นใจในอัลลอฮ์เนี่ยมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนี่คือมลพิษทางอะกีดะห์ครับ นี่คือมลพิษทางอะกีดะห์ที่มีความร้ายแรงยิ่งกว่า PM 0.25 นะครับ มีความร้ายแรงมากกว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะมันทำให้อะกีดะห์ของเราเสีย นะครับ PM นะครับที่เราเคยประสบปัญหาฝุ่นควันมลพิษทางอากาศกันเนี่ย นะครับมีไม่กี่คนหรอกที่มีปัญหาอาจจะไม่เยอะไม่ใช่ทุกคนแต่ถ้าเกิด มลพิษทางอะกีดะห์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่คนคนนั้นอะกีดะห์เสียไปได้เรื่อยๆฮะ แล้วก็จะไม่มีทางหยุดได้ด้วย เพราะมันจะค่อยๆกัดกินมันจะค่อยๆกัดกร่อนเหมือนสนิมที่คอยกัดกินเหล็กมันจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆใช้ระยะเวลานาน แต่พอมันกินไปจนหมดแล้วท่านพี่น้องครับไม่มีทางที่จะกลับมาได้ดีเหมือนเดิมแล้วท่านพี่น้องก็ดูลองดูเหล็กสินะทิ้งตากแดดไว้สัก3 เดือนเนี่ย นะครับ วันแรก2วันแรก3วันแรกก็มีแค่สนิมแดงๆแค่เปลือกนอกนะ เอาไปขัดมันก็ออกแล้วสนิมยังกินไม่ถึงเนื้อใน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สนิมอันนี้กินไปถึงเนื้อในมลพิษอันนี้นะครับทางอะกีดะห์ เกาะกินเราจนกระทั่งเนื้อในอะกีดะห์ของเราพังแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะซ่อมแซมเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องต้องระวังให้ดีนะเรื่องแบบนี้ประเด็นต่อมาว่าตอรกคืออะไรฮะ ตอรกก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะของคนโบราณในสมัยอาหรับนะครับในสมัย ยุคมืดในสมัยญาฮิลียะห์ ตอรกก็คืออัลคอตตุยุคอตตุบิลอารดี นะครับ วะฮุวะดอรบุบิลฮะซอมันมีอยู่สองวิธีการด้วยกันมีสองคำอธิบายอัตตอรกบางคนก็บอกว่าเป็นวิธีการนะครับขีด <coughs> บนพื้นแล้วก็ คำนวณเอา นะขีดเส้นบนพื้นเนี่ย นะผมก็ไม่รู้ว่าเขามีคำอธิบายหรือยังไงนะขีดออกมาแบบนี้แล้วจะเป็นแบบนั้นขีดออกมาเป็นแบบนี้จะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับจริงๆท่านพี่น้องฉลาดฉลาดนิดนึงเนี่ยนะท่านพี่น้องไม่ใช่พี่น้องที่ฉลาดถ้าคนพวกนั้นฉลาดนิดนึงนะครับ ถ้าขีดแบบไหนแล้วออกมาดีคุณก็ขีดแบบนั้นไปสิ อ้าวสมมติพูดง่ายๆท่านพี่น้อง ถ้าขีดเป็นเส้นตัวถ้าขีดถูกนะขีดเครื่องหมายถูกเนี่ยเป็นเรื่องดีแล้วขีดเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมาย x เป็นเรื่องไม่ดี ท่านพี่น้องคิดว่าท่านพี่น้องวันหนึ่งถ้าท่านพี่น้องอยากจะขีดเนี่ยท่านพี่น้องต้องขีดแบบไหน ขีด ถูกหรือว่าขีดผิดขีดกากบาท ก็ต้องการให้ตัวเองดีก็ขีดถูกมันซะทุกอันสิเพราะเราเป็นคนขีดด้วยกับมือของเราเอง นะครับ เห็นไหมท่านพี่น้องคนพวกนั้นยังคิดไม่ได้ไปยึดถือเอากับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำเป็นคนขีดขึ้นมาเองแล้วก็มาอธิบายแบบนั้นดีแบบนั้นไม่ดีก็ทำไมท่านพี่น้องไม่ขีดให้มันเข้าข้างตัวเองให้มันดีไปตลอดล่ะนะ มันก็จะได้ทำง่ายๆใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกวิธีการหนึ่งซึ่งในสมัยเราเนี่ยผมเองก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าอะไรที่มันจะคล้ายๆนะ อะไรที่มันจะคล้ายๆไอ้อย่างจิ้งจกทักไอ้อย่างแมวดำวิ่งตัดหน้ายังพอเห็นได้แต่ไอ้เรื่องขีดขีดเขียนเขียนนะครับบนพื้นแล้วก็จะบอกว่าโชคร้างโชคดีโชคไม่ดีอะไรพวกเนี้ย ผมก็ยังไม่เห็นตัวอย่างยังนึกตัวอย่างไม่ออกนะท่านพี่น้องก็ลองดูแล้วกันว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่นะครับหรือว่ามีความเชื่ออะไรที่มันมีลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยท่านพี่น้องก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะท่านพี่น้องก็จะต้อง บอกกล่าวกันนะกับลูกกับหลานของเราหรือใครก็แล้วแต่นะครับคนที่อยู่ในสังคมของเราคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ย นะครับว่าสิ่งดังกล่าวเนี่ยมันขัดต่อหลักความเชื่อนะมันขัดต่อหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺไม่ได้ต้องการให้เราไปเชื่อถือสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์ นะครับพระองค์คือผู้ทรงบันดาลพระองค์คือผู้ทรงให้พระองค์คือผู้ทรงให้เกิดสิ่งที่ดีงามพระองค์คือผู้ที่ให้เกิดสิ่งที่เคราะห์ร้าย ความไม่ดีงามใดๆก็แล้วแต่พระองค์เป็นผู้ทรงกำหนดทั้งสิ้น แต่ถ้าเราไปเชื่อ ขีดแบบนั้นแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ นะนั่นเรากำลังเชื่อในสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นชิริกนั่นเองนะครับเห็นไหมท่านพี่น้อง มันเลวร้ายมันแย่ยิ่งกว่าเรื่องซิฮรอีกนะเรื่องราวของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ที่เรารู้จักกันน่ะ อันนั้นเรายังรู้ว่าเฮ้ยมันผิดนะมันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะศาสนาไหนเขาก็บอกผิดนะครับ เรื่องของมนต์ดำแม้กระทั่งในศาสนาพุทธเองก็ไม่เป็นที่ยอมรับ นะครับเรื่องราวของเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ไม่มี นะครับ แต่ ในสังคมไทยเรานั้นนะครับดาดเดือนเต็มไปด้วย นะครับหลักความเชื่อหรือว่าประเพณีปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ อันต่อมาอัตติยะเราะห์ ติยะเราะห์ก็คล้ายๆกับอียาฟะแต่ว่าติยะเราะห์เนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าติยะเราะห์เนี่ยเราหานกมาเอง นะครับต่างกับอียาฟะอียาฟะเนี่ยเราจะต้องไปหานกเราจะต้องเดินไปจนกว่าจะเจอนกแล้วก็ลองดูซินกที่เราเจอนกพันธุ์อะไร นะชื่อเสียงของมันเป็นยังชื่อของมันเป็นยังไงเสียงร้องของมัน บวกหรือลบดีนะมองในแง่บวกหรือมองในแง่ลบได้หรือวิธีการบินของมันโดนตะเพิดไปแล้ว นะบินแบบบวกหรือบินแบบลบอะไรก็แล้วแต่ แต่ ตียะเราะห์ก็ลักษณะคล้ายๆกับอียาฟะเพียงแต่ว่าตียะเราะห์เนี่ยเป็นนกที่เราจับเอามาไว้ <coughs> นะครับเป็นนกที่เราเอาจับเอามาไว้ แล้วเราก็ไปทำพิธีเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ต้องตวาดเราจับนกไว้ในกรงจะทำอะไรสักอย่างนึงสมมติจะออกจากบ้านจะออกเดินทางไกลสิ่งที่ในสมัยนั้นเขาส่วนใหญ่จะใช้ก็คือตอนจะออกเดินทางไกลจะเดินทางไปค้าขายต่างเมืองจะเดินทางไปเยี่ยมญาติต่างเมืองจะเดินทางที่ออกไปแล้วมีความเสี่ยงมีจะต้องไปเจอพื้นที่ธุรกันดารนะครับมีความเสี่ยงที่จะไม่มีโอกาสรอดกลับมาหรือไม่มีโอกาสที่จะไปถึงเมืองปลายทางได้ ก็จะใช้วิธีตียะเราะห์ตียะเราะห์ก็คือเอานกหานกมาไว้ ก่อนจะเดินทางก็จะต้องมีการเสี่ยงทายกันเสี่ยงทายโชคลาง นะมีการเสี่ยงทายโชคลางนะครับเสี่ยงทายโชคลางด้วยการทำยังไง เอานกนะมาปล่อย โยนขึ้นไปแล้วดูซิว่านกโยนไปแล้วมันบินได้ไหม หรือมันร่วงตุบลงมาบนพื้น บินไม่รอดหรือว่าเอ้ยมันบินไปได้แต่ว่าบินไปได้ไม่ไกลหรือว่ามันบินไปแล้วสูงไปเลย บินหนีไปได้เลยบินต่อไปได้เลยโดยไม่เจ็บปวดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆเหล่านี้มันมีคำอธิบายต่อความเชื่อของคนที่มีการกระทำแบบนี้ นะครับซึ่งถ้าเป็นในสมัยเรานะครับซึ่งถ้าเป็นในสมัยเรา ก็อาจจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ของการเสี่ยงทายโชคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ อะไรล่ะเรื่องราวของ เอาเหล้าเอานมเอาน้ำเอาหญ้าเอาอาหารประเภทนั้นประเภทนี้ มาเสิร์ฟให้สัตว์ชนิดหนึ่งกิน แล้วก็มีคำอธิบายนะครับตามศาสนาตามหลักความเชื่อของศาสนานะครับว่าถ้ากินแบบนี้น้ำปีนี้จะเป็นแบบนั้นจะมีอุดมสมบูรณ์น้ำปีนี้จะแล้งกินอาหารประเภทนี้นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะครับท่านพี่น้อง อันนั้นเป็นเรื่องของศาสนาเขา เขาจะทำได้หรือทำไม่ได้มันเป็นเรื่องของเขาแต่ในอิสลามเราไม่ให้เชื่อในสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ เราไม่ให้เชื่อในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับถ้าวันนี้ท่านพี่น้องให้อาหารงัวตัวนั้นให้มันอิ่มไปเลย นะครับ ให้หญ้าให้มันกินเต็มที่เลย วันเนี้ยเอาใส่พานมาถวายมันจะกินไหม มันก็ไม่กินแล้วแหละมันไม่กินอะไรเลยปีนี้ไม่มีคำปีนี้ก็จะเป็นปีที่ไม่มีคำอธิบายอะไรเลย เพราะมันไม่กินอะไรเลย หรือสมมุติวัวตัวเนี้ยนะครับวัวตัวนี้สัตว์ตัวนี้แมวตัวนี้แพะตัวนี้แล้วกันสมมติเป็นแพะ แพะตัวเนี้ย เราเลี้ยงไว้2 วันเลยไม่ให้อะไรมันกินสักอย่างหนึ่ง ถ้าพี่น้องคิดว่า เอาน้ำมาเอาเหล้ามาเอานมมาเอาหญ้ามาเอา พืชพันธุ์ธัญญาหารเมล็ดต่างๆมา กินหมดไหมแพะกินหมดเลยผมบอกได้ นะกินหมดแหละทั้งน้ำทั้งเหล้าทั้งนมกินหมดเลยเพราะอะไรมันหิว โดยธรรมชาติของสัตว์สัตว์ไม่ได้กินอะไรมาเลยมันก็หิวมันก็จะกินหมดนั่นแหละนะครับมีอะไรให้มันกินก็กินได้หมดแหละเอามาอย่างละกำมือเอามาอย่างละกอบเพราะฉะนั้นนะครับ ไอความเชื่อของคนต่างศาสนาเราก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ไม่ว่าเขานะ แต่สำหรับเรามุสลิมเราไม่สามารถที่จะไปเชื่อในสิ่งดังกล่าวได้ นะครับเรามีพระเจ้าเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นผู้กำหนดนะ น้ำจะแล้งหรือน้ำไม่แล้งอัลลอฮฺบอกว่าไม่มีใครรู้อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะฮ์วะยุนัซซิลุลฆอยซะวะยะอ์ละมุมาฟิลอัรฮามวะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกอดะวะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรฎินตะมูตอินนัลลอฮะอะลีมุนคบีร นี่เป็น นะครับ5สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทรงเก็บไว้เป็นความลับ นะครับไม่มีใครอย่างรู้ล่วงหน้าก่อนพระองค์ทั้งสิ้น อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะห์เรื่องที่หนึ่งวันกิยามะห์จะเกิดเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เวลาแน่ๆไม่มีใครรู้วันแน่ๆเพียงแต่ว่ารู้แล้วว่าเกิดวันศุกร์ นะครับมีสัญลักษณ์1 2 3 4 5ลักษณะแบบนี้แต่ว่าจะเกิดศุกร์ไหนไม่มีใครรู้ อันที่สอง วายุนัซซิลุลกอยซ์ฝนจะตกเมื่อไหร่ท่านพี่น้องจะรู้ว่าฝนตกเมื่อไหร่ก็ต้องเห็นเมฆเขานะเมฆดำมาแล้วถึงจะเห็นถึงจะรู้ว่าฝนมันทำท่าจะตกแต่การที่เรารู้เนี่ยเรารู้เพราะประสบการณ์เราฝนขนาดนี้เมฆดำขนาดนี้ย้อยลงมาขนาดนี้แล้วนะก้อนมันขนาดนี้โอกาสที่มันจะตกเป็นไปได้สูงแต่ถามว่าตกทุกครั้งไหมบางครั้งตั้งครึ้มมาเลยไม่ตกบางครั้งแดดยังออกอยู่เลยฝนร่วงลงมาแล้ว ใช่ไหมผ้าที่ตากไว้เก็บไม่ทันเพราะฉะนั้นเรื่องราวของฝนตกเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสติซาตสำหรับ เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเก็บไว้นะครับแม้กระทั่งมาลาอิกะห์ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องฝนเกี่ยวกับเรื่องฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็รู้ตอนที่ได้รับวะฮีว่ามันจะเกิดฝนนะเอาไปทำฝนตกที่นั่นนั่นแหละถึงจะรู้ วะยุนัซซิลุนวะยะละมุมาฟิลอัรฮาม แล้วก็ชีวิตหรือเด็กที่จะเกิดขึ้นในมดลูกของหญิงแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครรู้ล่วงหน้า นะครับที่รู้กันปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นผู้หญิงแล้วมันเป็นผู้ชายแล้ว นะอัลตราซาวด์ลงไปนะอัลตราซาวด์ 3D นะครับ3มิติก็เห็นเป็นจูขึ้นมามันก็เป็นผู้ชายเลย หรือถ้าเกิดสมมุติว่า เห็นเป็น ลักษณะ อวัยวะของผู้หญิงก็แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ เราไม่ได้รู้ล่วงหน้านะครับอันนี้เรารู้ตอนที่มันเป็นแล้วเป็นผู้หญิงแล้วเป็นผู้ชายแล้วแต่ถ้าเกิดเด็กคนนี้เพิ่งปฏิสนธิวันนี้สมมติเพิ่งท้องได้ นะครับคุณผู้หญิงคนนี้เพิ่งท้องได้เดือนครึ่งถามว่าจะไปตรวจรู้ไหมจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่มีทางรู้เพราะตอนนั้นเพศอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่ได้กำหนดให้ว่า ยังไม่ได้ให้มันปรากฏขึ้นมาว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้แล้วว่าเด็กคนนี้ที่กำลังจะปฏิสนธิและเกิดขึ้นมาในผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ วะยะละมุมาฟิลอัรฮามวะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกอดานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าชีวิตเราเองตัวเราเองไม่รู้ว่าริสกีพรุ่งนี้จะมีอะไรในแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้มาซาตักซิบุกอดาพรุ่งนี้เขาจะได้อะไรชีวิตหนึ่งเนี่ยจะได้อะไรขึ้นมาในวันพรุ่งนี้แต่ละคนเนี่ยไม่มีใครรู้เลย เพียงแต่คาดเดานะเพียงแต่ ประมาณเอา ปกติทุกวันอังคารเราต้องไปทำงานนะจันทร์ถึงอังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เราต้องไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นทุกจันทร์เราก็จะรู้ว่าจันทร์ต่อไปเราก็ต้องไปโรงเรียนนะครับแต่ถามว่าจะเป็นทุกจันทร์ไหมที่เราต้องไปโรงเรียนก็ไม่ใช่ทุกจันทร์นะครับเดี๋ยวก็จะมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ไม่สบายบ้างเอาไม่ได้ไปโรงเรียน นะหรือว่าปิดเทอมหรือว่าหยุดอะไรก็แล้วแต่ วะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรฎินตะมูตอันสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ก็เรื่องราวของความตายของแต่ละคนไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะเสียชีวิตเมื่อไหร่จะตายตรงไหน จะไปตายตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายคนนะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย80ปี60ปีที่ไหนได้ไปตายอยู่ที่มักกะห์ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมเอาไว้เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการศรัทธาของคนที่เป็นมุสลิมนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อตะกี้ เป็นเรื่องราวของศาสนาเราไม่ว่ากันแต่มุสลิมเราจะไปปฏิบัติตัวในลักษณะแบบนั้นไม่ได้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม